สวัสดีค่ะ วันนี้หมอก็อยู่กับน้องเค้กนะคะ น้องเค้กมีปัญหาเรื่องใต้ตาลึกและคล้ำ เดี๋ยวเราจะมาประเมินใต้ตาของน้องเค้กกันก่อนนะคะ จากภาพนะคะก็จะเห็นว่าน้องเค้กเนี่ยมีความลึกของใต้ตาบริเวณตรงนี้นะคะ แล้วก็ทั้งสองข้างเลย แล้วก็ประกอบกับใต้ตาทั้งสองข้างเนี่ยมีความคล้ำ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะใช้ฟิลเลอร์นะคะ ในการแก้ไขปัญหานี้ให้น้องเค้กกันนะเดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ อันนี้เป็นฟิลเลอร์ที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ชื่อว่า E.P.T.Q ฟิลเลอร์ก็จะเป็นวิธีการตรวจสอบนะคะ บอกว่าตัวที่เราสแกนเป็นตัว E.P.T.Q S100 การันตีว่าเป็นของแท้ ก็ตัวนี้จะเหมาะสำหรับเติมใต้ตา ซึ่งหมอประเมินดูแล้วว่าน้องเค้กควรจะใช้เป็น S100 เพราะว่าใต้ตาแบบ ลึกในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ลึกมาก ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อบางเบา ถ้าเติมใต้ตาก็จะเลี่ยงในเรื่องของความเป็นก้อน